จะดูแล้วมัน ปั่นดูมันใช้ได้ไหม
ฮะ
มันจะทีแบบ
เพราะเราไม่ได้แกะอะไรอีกแล้ว
มันออกเลย ไม่ดูออก ไม่ต้องบอกก็ดูออกแล้ว แดงส้ม
ก็จะประสบอุปสรรคมากมาย เพราะว่าทาง ฝ่าย ตำรวจทหารนะครับฝ่ายปกครอง กองกำลังอสผู้ว่าราชการจังหวัดต่างๆก็ มีความเข้มงวดในการเฝ้าระวังนะครับ
มากขึ้นเสียเงินมากขึ้นเสพก็เป็นเสพเป็นเรื่องของ สารเคมีซึ่งอันตรายมากเพราะว่าด้วยความอยากเอากำไรนะครับก็ฝากด้วยว่าคนที่เสพยานี่โง่มากครับผมเสียเงินมากมายแล้วแถมได้ของปลอมอีกนะครับ เป็นการที่เขาจะเพิ่มกำไรนะครับผมก็ต้องชื่นชมกับเจ้าหน้าที่ที่ทำงานเป็นอย่างมากนะครับแทบจะจับรายวันนะครับตอนนี้สำนักงานตำรวจก็แทบจะจับรายวันนะครับเรื่องยาเสพติดนะครับก็ต้องฝากให้พี่น้องสื่อมวลชนช่วย ชี้แจงบอกพี่น้องประชาชนทั่วไปด้วยว่าการทำงานของเราเราบูรณาการร่วมกันก็ฝากไปบอกกับคนเสพยา ครับแล้วก็เสพพวกเสพยานี่ก็ถึงอย่างที่ผมบอกโง่นะครับและท้ายนี้ผมต้องขอขอบคุณนะครับไม่ว่าจะเป็นทางสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับทางกรมการปกครองแล้วก็ทางปปส.นะครับแล้วก็ทางทหารนะครับผมที่ได้ร่วมมือกันทำงานให้เกิดประโยชน์กับพี่น้องประชาชนครับกราบขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ
ขอให้ พี่น้องสื่อมวลชนได้ติดตามนะเราจะพยายามทำทุกสิ่งในเรื่องของที่ดินนะครับที่ถูก ชาวต่างชาติลุกล้ำหรืออะไรต่างๆนะครับเราก็จะไปจัดการให้เรียบร้อยนะครับเรื่องอาชีพเรื่อง มาเฟียต่างชาติเรื่องอะไรทั้งหลาย ผมก็ได้มอบหมาย นะครับให้ขยายผลไปในพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศเพื่อให้เกิดความ สงบสุขนะครับเราก็จะทำงานเช่นเดิมครับร่วมมือกันกับทาง ฝ่ายตำรวจ ฝ่ายทหารนะครับ ในการที่จะ บำบัดทุกข์บำรุงสุขแล้วก็พิทักษ์นะครับความสงบสุขนะครับให้กับพี่น้องประชาชนทุกคนอย่างเต็มกำลังความสามารถนะครับ
ท่านรัฐมนตรี5 เม็ดจะมีการพิจารณาใหม่ไหมครับ
คือในส่วนของพวกผมเนี่ยจะ5 เม็ด1 เม็ด10 เม็ดจับหมดครับ ดูพฤติกรรมครับนะครับแล้วก็แต่ของผมไม่มีจับหรอกครับ5 เม็ด10 เม็ดต้องจับเป็นล้านล้านเม็ดนี้นะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวล ส่วนเรื่องของนโยบาย จะ5 เม็ดเป็นผู้เสพหรือผู้ขายอะไรก็แล้วแต่อันนี้ก็ ขึ้นอยู่กับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขซึ่งตอนนี้ก็คือ หลังเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายสัตย์แล้วเนี่ยก็เป็นหน้าที่ของท่านรัฐมนตรีสมศักดิ์เทพสุทินนะครับแต่ว่าในส่วนของพวกเราซึ่งเป็นฝ่ายปราบปรามนะครับ ตรงนั้นฝ่ายบำบัดรักษา ไม่เกี่ยวกับเรา ของเราเนี่ยอย่าทำเลยเพราะ1 เม็ดก็มีช่องให้จับได้ นะครับถ้าพฤติกรรมมันบ่งไปในทางการ ขาย นะครับ ตรงนี้ยังมีช่องของดุลพินิจอยู่นะครับเพราะฉะนั้นทางที่ดีที่สุดก็ ทำตัวให้ห่างไกลยาเสพติดตัวไว้แต่ตอนนี้มันไม่ใช่ยาเสพติดแล้วมันเป็นยาอะไรก็ไม่รู้นะ เสพเข้าไปนี่ อาจจะไม่ทันได้ชัก อาจจะเสียชีวิตไปเลยก็ได้ไม่มีใครรู้เพราะว่าเขามาผสมแล้ว อัตราส่วนที่เป็นเท่าตัวนะครับ ของแท้ของดั้งเดิมมีไอสารตั้งต้นมีอยู่นิดเดียวเอามาผสมนะครับเพิ่มอะไรไปก็ไม่ทราบทั้งสี นะครับทั้งส่วนผสมที่เป็นเคมีทั้งแป้งซึ่งก็เป็นแป้ง ผมก็มั่นใจว่าแป้งเป็นแป้งคุณภาพต่ำ นะครับที่ไม่มี ประโยชน์ใดๆเผลอๆอาจจะเป็นพิษต่อร่างกายด้วย ผู้สื่อข่าวไปดูเนี่ยเห็นเนี่ยเครื่องข้างล่างก่อนขึ้นมานะครับมันไม่มีความเป็นสุขอนามัยแม้แต่น้อยนะครับทำแบกระดินทำกับพื้น แล้วแทะเม็ดกล้วยจี๊กยังท้องเสียเลยนะครับมันภาษาอะไรกับเอาเรื่องพวกนี้นะครับเข้าไปสู่ร่างกายเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ผมก็ไม่อยากจะ
ผู้ปกครองก็สะท้อนมาว่าจะต้องเสียเงินเป็นหลักหมื่น เพื่อที่จะเข้าสู่กระบวนการบำบัดเนี่ยครับ จะมีการช่วยส่งเสริมอย่างไร
ในส่วนของผม ต้องถือว่า เรื่องของการบำบัดก็ ทางกระทรวงสาธารณสุข นะครับก็มี วิธีการบำบัดอยู่เท่าที่ผมจำได้สมัยที่ผมอยู่ที่กระทรวงก็คือ เราจะมาบอกว่าบำบัดไม่พอไม่ได้หรอกครับนะครับเราก็ต้องบำบัด ถือว่าเป็นผู้ป่วยถ้าถือว่าเป็นผู้ป่วยนะครับเราก็ต้องบำบัดเขา ให้เรียบร้อยนะครับจะเป็น งบประมาณเท่าใดนั้นก็ขึ้นอยู่กับนี่เราต้องร่วมมือกันถ้าเราจับกันได้เยอะนะครับเพิ่มโทษนะครับ ใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัด ให้ การค้ายาเสพติดมันก็น้อยลงไป แล้วก็สามารถที่จะ บริหารสถานการณ์ต่างๆได้ แต่ส่วนนี้ก็เช่นกันอย่างที่เรียนนะครับ กราบเรียนพี่น้องประชาชนด้วย คนค้า คนส่งของคนขับรถบรรทุก เวลาจับได้มีความจำเสื่อมชีวิตครับ แต่เราก็ใจอ่อนไม่ได้พอจับปุ๊บเนี่ยร่างกรูออกมาหมดจำเป็นต้องทำลูกน้อยลูกต้องเรียนนะครับ แล้วก็เมื่อทราบโทษตัวเองแล้วเนี่ยก็นึกถึงอนาคตตัวเองว่าไม่มีวันได้ออกมาใช้ชีวิต อย่างเป็นอิสระแล้วเนี่ย เพราะฉะนั้นตรงนี้ แล้วเราจะสงสารขนาดไหนเห็นใจขนาดไหนแต่กฎหมายต้องเป็นกฎหมาย นะครับไอ้เรื่องชีวิตส่วนตัวก็ถือว่า เรารับฟังแต่เราดำเนินการทุกอย่าง นะครับไม่ต้องออดอ้อนไม่ต้อง โทษยิ่งแรงมากนะครับเพราะฉะนั้น อย่าได้ คิดที่จะ มาเสี่ยงทำเช่นนี้เลยผลของขนาดนี้เนี่ย ถ้ารอด มือพวกผมไม่ได้พวกผมก็อยู่ไม่ได้ครับนะครับเพราะฉะนั้นตั้ง KPI พวกผมไว้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้น สิ่งเหล่านี้ นะครับขอให้มั่นใจว่าไม่มีการวิ่งเต้น
จับคนเดียวเนี่ยถือคนเดียว นะ ประจับเสร็จไอเดียอะไรนะ เนี่ยนะท่านอนุทินรูปจมูก
ท่านผู้ชมเห็นนี่ไหมนี่คือผงยาบ้าท่านผู้ชมเราจะเห็นตามภาพข่าวใช่ไหมครับมันก็จะเป็นเม็ดเม็ดเม็ดแต่ตัวนี้มาเนี่ยครับมาบดอัดเสร็จก็มาเป็นผงแบบนี้ครับท่านผู้ชมแล้วก็ไปเข้าเครื่องปั๊มนะครับนี่ครับก็จะนำมากรอกตรงนี้ มากรอกตรงนี้ นะครับแล้วก็มอเตอร์ตัวนี้มันก็จะทำงาน นะครับแล้วมันก็จะหมุนหมุนหมุนอัดนะครับอัด เป็นเม็ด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 แล้วก็ลงมาช่องนี้ครับนี่ครับลงมาช่องนี้ นะครับแล้วก็ลงมา แผ่นเหล็กที่รับนี่นะครับตัวนี้แล้วก็จะนำไปตากแดดเพื่อที่จะให้แห้งนะครับมันจะได้ไม่ต้องมาเป็นผงนะครับอันนี้ พี่ยกให้ผมดูหน่อยได้ไหม นี่ครับอันนี้คือตัวนี้ที่ผ่านการปั๊มแล้วนะครับนี่มันจะเป็นอย่างนี้ มันจะเป็นเม็ดแบบนี้ครับท่านผู้ชมเป็นแบบนี้ ตัวนี้จะต้องไปผ่านการตากอีกทีหนึ่งเพื่อมันจะได้จับตัวให้เป็นเม็ดแห้ง นะครับ ผ่านการปั๊มแล้วนะครับ นี่ครับ กลิ่นฟุ้งเลยท่านผู้ชมครับนี่ครับ นี่ครับหน้าตาเป็นแบบนี้ คือง่ายๆครับท่านผู้ชมครับก็คือกลุ่มกระบวนการนี้ ได้ ซื้อยาเสพติดมา จากเพื่อนบ้าน แล้วก็มาผสม ก็คือเพิ่มปริมาณโดยเพิ่มผงแป้งเข้าไปนะครับในสูตรเนี่ยเราไม่สามารถรู้ได้หรอกครับแต่ว่าตัวยาเนี่ยเขาอาจจะไม่มี แต่ว่าก็เอามาบดนะครับรวมกันนะครับบดรวมกันแล้วก็มาผสมเพื่อที่จะเพิ่มปริมาณ ตัวยาเนี่ยมันลดลงเราจะเห็นได้ว่านะครับปริมาณการเสพของคนณปัจจุบันนี้ครับท่านผู้ชมครับจำเป็นที่จะต้องเสพในปริมาณที่มากๆราคามันถึงถูกลงก็คือตอบโจทย์นะครับท่านผู้ชมครับตอบโจทย์ให้กับผู้เสพนะครับ ราคาถูกแล้วก็มันจำเป็นที่จะต้องเสพให้มากขึ้นครับท่านผู้ชมครับนะครับเป็นแบบนี้มันเป็นแบบนี้ การจับกุมในครั้งนี้ครับถือว่าเป็นการจับกุมครั้งสำคัญ อันนี้เจ้าหน้าที่จะนำผงนะครับไปตรวจสอบนะครับท่านผู้ชมครับ ผงจากแท่นผลิตเนี่ยครับท่านผู้ชมลองมือนะจ๊ะ
อ๋อไปจากตรงนี้ไง อ่ะนะอีกอันหนึ่ง ตรงนั้น
เอาแค่นี้ก็พอแล้วค่ะพี่ เอาสีส้มของสองถุงเนี่ยค่ะ
นี่เปิดให้ดูแท่นผลิตครับท่านผู้ชมนี่ครับเป็นเม็ดแบบนี้ท่านผู้ชมครับเห็นไหม เห็นไหมนี่คือมันผ่านการปั๊มท่านผู้ชมแท่นตัวนี้นะครับตัวปลายปากกาแหลมๆตัวนี้ครับท่านผู้ชมมันก็น่าจะมีสัญลักษณ์ครับเพื่อที่จะ ตัว WY ตัวนี้ครับเนี่ยครับเป็นตัวนี้ตัวขนาดนี้เลยนี่ไงมันก็จะกดลงไปใช่ไหมครับและมันก็จะไหลลงมาผ่านท่อแบบนี้ ท่านผู้ชมก็ถือว่าการจับกุมในครั้งนี้ครับก็ถือว่าเป็นครั้งสำคัญนะครับท่านผู้ชมครับเป็นครั้งสำคัญ ถือว่าเป็นการจับกลุ่มขบวนการผู้ผลิตได้นะครับแม่ดูกระบวนการเขาสิครับดูเครื่องผลิตเนี่ยครับ ถามว่าท่านรัฐมนตรีท่านอนุทินบอกว่ามันไม่ได้ยุ่งยากอะไรครับก็ไม่ได้สลับซับซ้อนอะไรเครื่องนี้ก็เหมือนกับเครื่องที่ไป ผลิตอะไรนะยาพวกยา แผลยาลูกกร ลูกกรยาสมุนไพรอะไรพวกนั้นแหละครับแต่ว่าเพียงแต่ว่ามาดัดแปลงเท่านั้นเองครับท่านผู้ชมครับก็มาดัดแปลงให้เป็น เฉพาะเท่านั้นเองครับ นี่ ท่านผู้ชมจะเห็นด้านบนเห็นไหมผมก็เพิ่งเคยเห็นนะว่ามันมีหลายสีมีสีม่วงสีชมพูท่านรัฐมนตรีบอกว่าเหมือนนมเย็นเลยนะครับมีสีชมพูสีเหลืองสีดำก็มีท่านผู้ชม นะครับเดี๋ยวเราไปดูข้างบนนะครับไม่แน่ใจว่าเจ้าหน้าที่นะครับเก็บไปหมดหรือยัง นะครับ อันนี้นี่ท่านผู้ชมครับนี่ครับ นี่ท่านผู้ชมดูดิสีฟ้าก็มีครับสีฟ้าสีเหลืองสีเขียวนี่เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะครับ สีเหลือง สีชมพูสีดำ นะครับก็ตอบโจทย์ก็เรียกว่าตอบโจทย์วัยรุ่นครับสายเสพนะครับสายเสพ นี่ครับ ใครไม่เคยเห็นนะครับได้เห็นพร้อมกันนี่อะไรนะสีเขียวพระอินทร์ <laughs> นะครับสีม่วง สีม่วงครับสีม่วง นี่ครับสีฟ้า สีชมพู ท่านรัฐมนตรีบอกว่านมเย็น นะครับนู่นสีดำ โอ้โหแล้วมันจะอันตรายไปถึงไหนอันนี้สีเขียวครับสีเขียวอ่อนสีเขียวแก่ก็มี
เขาไม่ได้เอะใจ
พี่อันนี้นี่คือผงยาบ้าใช่ไหม
ผงที่ใช้ผสม สีผสมในเครื่องใหม่
อ๋อไม่ใช่ผงยาบ้า
ยังไม่รู้เหมือนกันว่าอาจจะมีก็ได้ไม่มีก็ได้
เป็นแป้ง
ตรวจแล้วไม่มีเมท ไม่มีใช่ไหม
อ๋อไม่มี อ๋อท่านผู้ชมแก้ไขนะครับอันนี้คือ ส่วนผสมส่วนหนึ่งครับของยาบ้านี่นะครับ แต่พี่พอมันแบบออกมาเป็นสีๆแบบนี้เลยทั้งหมดเลยเหรอ
เอาคือมา สีแล้วมันเป็นเหมือนแป้งไม่มีเมท
ไม่มีส่วนผสมของยาเสพติดแต่ว่าเป็นแป้งครับเพื่อที่จะนำไปผสมอีกทีหนึ่งตัวเพิ่มปริมาณครับก็คือตัวนี้แหละครับท่านผู้ชมครับแต่ว่านี่ครับที่ผ่านการผลิตไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ไอ้ตองเก้าอะไรที่เราเห็นนะครับในการจับกลุ่มแต่ละครั้งแต่ละครั้งนะครับ ก็ถือว่า4 ล้านกว่าเม็ดครับท่านผู้ชมครับ4 ล้านกว่าเม็ดอุ้ยแตกแล้วพี่
มี Y1
แต่ไอ้นี่ไม่มีอะไรใช่ไหม อ๋อมันเป็นทรายอ่ะ
ใช่แป้งผสมสีเฉย
อ๋อท่านผู้ชมนี่ผมลองดมดูนะครับท่านผู้ชมครับไม่มีอะไรนะ ไม่มีอะไรครับท่านผู้ชมนี่เป็นเม็ดเหมือนเป็นเม็ดทรายอ่ะท่านผู้ชม แต่ว่ามันก็เอาไอ้นี่ไปผสมไปเสพเนี่ยนะ
มันน่าจะเป็นแหล่งที่มา
ท่านผู้ชมมันเหมือนทรายครับ เป็นทรายอ่ะท่านผู้ชมนี่ ครับ ครั้งแรกนะครับที่ ครั้งแรกเหมือนกันครับท่านผู้ชมนี่ท่านผู้ชมครับ ให้ดูท่านผู้ชมนี่ นี่ครับ นี่มันเป็นทรายอันนี้เจ้าหน้าที่แจ้งบอกนะครับว่ามันไม่ได้มี ยาเสพติดนะครับแต่ว่าผมดมกลิ่นแล้วมันก็ไม่มีกลิ่น ไม่มีนะครับไม่มีกลิ่นไม่มีอะไรเลยนี่ครับแบบนี้เลยนะครับเป็นเม็ดทราย เม็ดทราย มันเหมือนทรายวิทยาศาสตร์นะครับท่านผู้ชมแล้วก็ เป็นเม็ดทรายจริงๆนะ ไม่เอาทรายทะเลมาวะ ท่านผู้ชมครับนี่ครับ
ต้องไปส่งที่บชอีก
โอเคครับท่านผู้ชมครับ พี่ทำมานานยังครับพี่ ทำมานานยังครับ ทำมานานยัง
ไม่ได้ทำครับ
ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวผมไปเบอร์หน้าเอาเดี๋ยวผมเบอร์หน้าไปนะเดี๋ยวมาเอา พี่ทำมานานยัง
ไม่ได้ทำครับ
ฮะ
ไม่ได้ทำครับ
ไม่ได้ทำนี่คือไม่ได้ทำอะไร
ไม่ได้ทำ เนี่ยครับยาเสพติดครับ
แล้วพี่ถูกจับกุมเรื่องอะไรอ่ะ
ก็ผมอยู่ในที่เกิดเหตุด้วยครับ
อยู่ที่เกิดเหตุด้วย แล้วพี่เสพด้วยไหม
เสพครับ
เสพใช่ไหม
หมุนไปนู่นหมุนใจเย็น ใส่ให้หลัง ไอ้นี่หน่อย เดี๋ยวไปถึงเดี๋ยวพี่เอานี่ให้
อีกคันนึงอยู่ไหน
พี่แล้วของพี่อ่ะโดนจับกุมในข้อหาอะไรพี่ พี่โดนในข้อหาอะไรครับ
เดียวกันเนี่ยครับ
เหมือนกันไม่รู้เรื่องในเรื่องของการผลิตเลยเหรอ
ครับ
แล้วพี่รู้ไหมว่าที่พี่อยู่เนี่ยเขาผลิตไงพี่รู้ไหม
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้เหรอ แล้วพี่ไปทำอะไรที่โดนจับกุม ฮะ
ห้าพี่ครับ
ไปหาพี่
ขึ้นรถคันไหนครับคันนี้เมื่อเช้ามาคันนี้ไหนแต่เขาไปรถอ่ะ
ไอ้ผู้ต้องหาอีกคัน
อันนี้คันอีกคัน เดี๋ยวอันนี้คันนี้